แก่ 1. การจัดหาวัคซีนโดยการจองล่วงหน้า 2. สร้างความร่วมมือเพื่อรับถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตวัคซีน และ 3. การวิจัยพัฒนาวัคซีนในประ
นะ เป็นไงบ้างอ่ะ
จำกัด ถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook Live กรมควบคุมโรคค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงพันธ์ประภายงตระกูล รับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการในวัน
ได้เริ่มพัฒนาและวิจัยวัคซีนต้นแบบมาระยะหนึ่งแล้ว อีกทั้งยังร่วมมือกับหุ้นส่วนในต่างประเทศอีกด้วย สาธารณะระดับโลกที่ทุกประเทศได้รับสิทธิในการเข้าถึงอย่างเท่าเทียมกัน
คู่สัญญาในการจัดหาวัคซีนมาเนี่ยเป็นบริษัทผลิตยาชั้นนำของโลก นะครับที่ชื่อแอสตราเซเนกาทุกคนก็คงทราบอยู่แล้ว แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราได้ร่วมพัฒนากับเขา
เราเริ่มต้นตั้งแต่ป้องกัน ควบคุมและตอนนี้ต้องรักษานั้นต้องเป็นเนื้อเดียวกันตลอดสายนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้เองเนี่ยผมก็มีความรู้สึกมั่นใจคือถ้าผู้ที่ให้การรักษาดูแลมีความมั่นใจผมว่าประชาชน
As a pandemic.
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 ในปัจจุบัน ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคมอย่างมหาศาล ประเทศวัคซีนแห่งชาติ ร่วมกับหน่วยงานเครือข่าย ทางภาครัฐและเอกชน ได้ดำเนินการเพื่อให้ประชาชนไทย เข้าถึงวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อโควิด -19 ได้ในระยะเวลาที่ใกล้เคียงกับประเทศอื่นทั่วโลก ดังนั้น ประเทศได้วางแนวทางในเรื่องดังกล่าว 3 แนวทางได้แก่ 1. การจัดหาวัคซีนโดยการจองล่วงหน้า 2. สร้างความร่วมมือเพื่อรับถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตวัคซีน และ 3. การวิจัยพัฒนาวัคซีนในประเทศ ความก้าวหน้าการวิจัยพัฒนาวัคซีนโควิด -19 ในปัจจุบัน ขณะนี้มีการวิจัยพัฒนาวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อโควิด -19 หลายชนิดทั่วโลก ซึ่งวัคซีนชนิดไวรัลเวกเตอร์กลุ่มอะดีโนไวรัส โดยเฉพาะวัคซีนชนิดชิมแปนซีอะดีโนไวรัสที่พัฒนาโดยมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด ร่วมกับบริษัทแอสตราเซเนกาถือเป็นวัคซีนในกลุ่มที่มีความก้าวหน้า และมีโอกาสประสบความสำเร็จมากที่สุด จากการศึกษาในมนุษย์ระยะที่ 1 และ 2 พบว่า วัคซีนมีความปลอดภัย และสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ดี เพื่อให้เป็นไปตามแนวทางการเข้าถึงวัคซีนของประเทศไทย SCG และบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ได้เริ่มเจรจาเบื้องต้นกับมหาการผลิตวัคซีน ด้วยเหตุผลนี้กระทรวงสาธารณสุขจึงได้มีหนังสือแสดงเจตจำนง 63 ต่อมากระทรวงสาธารณสุข บริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ SCG และบริษัทแอสตราเซเนกาได้ร่วมลงนามในหนังสือแสดงเจตจำนงในการผลิตและจัดสรรวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อโควิด -19 ที่พัฒนาโดยมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด เมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 2563 และตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบโครงการจัดหาวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อโควิด -19 สำหรับประชาชนไทย โดยการจองล่วงหน้า และการจัดซื้อวัคซีนกับบริษัทแอสตราเซเนกาจำนวน 26 ล้านโดส ในการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2563 โดยมอบให้สถาบันวัคซีนแห่งชาติจัดทำสัญญาการจัดหาวัคซีนโดยการจองล่วงหน้า และมอบให้กรมควบคุมโรคเป็นผู้ดำเนินการจัดทำสัญญาซื้อวัคซีนจากการจองดังกล่าว เพื่อเป็นหลักประกันการเข้าถึงวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อโควิด -19 ของประชาชนไทย หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงได้ร่วมลงนามในสัญญาการจัดหาวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อโควิด -19 โดยการจองล่วงหน้าผ่านความร่วมมือกับบริษัทแอสตราเซเนกาโดยมีเป้าหมายเพื่อจัดสรรวัคซีนให้กับประชาชนไทยภายในครึ่งปีแรกของปี 2564 ซึ่งจะสามารถลดอัตราการป่วย การเสียชีวิต และลดค่าใช้จ่ายของภาครัฐในการดูแลผู้ป่วยจากโรคติดเชื้อโควิด -19 และฟื้นฟูสภาพเศรษฐกิจและสังคมให้กลับสู่สภาวะปกติได้โดยเร็ว
รอสัญญาณซูมจากสหราชอาณาจักรค่ะ
We still cannot hear. Pascal, you are still on mute, so please unmute yourself.
Hopefully that will work better now. Let me start again. Your Excellency Prime Minister Prayut, Deputy Prime Minister Anutin, Air Chief Marshal Satthipong, ambassadors, dear friends and colleagues, I want to congratulate the Royal Thai government for your very effective response to COVID-19. It really gives me great joy to see that you are able to gather in person while many parts of the world still restrict meetings like this. Earlier this week, AstraZeneca and the University of Oxford announced that our phase 3 clinical trials have met their primary endpoint. This is really great news. It means that we now have a vaccine that works, that prevents severe COVID-19 cases and hospitalizations, and that is well tolerated and safe. We will soon publish this data in the Lancet, very prestigious medical journal, in a few days. We've also submitted our data to regulators such as the UK MHRA, the European Medicines Agency, and I'm confident that together we can